ยิงแอดยังไงให้เหมือนถูกหวยทุกวัน ใครๆนะคะก็อยากถูกหวยถูกรางวัลที่ 1 ใช่ไหมคะ แล้วการยิงแอดของคุณทุกวันนี้นะคะ มันเหมือนลุ้นหวยอยู่หรือเปล่าคะ แม้แต่รางวัลเลขท้ายนะคะ ก็ยังไม่เฉียดเลย เวลาที่คุณยิงแอดไปในแต่ละวันนะคะ คุณก็แอบลุ้นค่ะว่าจะมีคนทักไหมมีคนซื้อไหมนะคะ บางวันแอดก็เงียบค่ะ บางวันงงจนปังค่ะ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าจะยิงแอดให้ปังนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของดวงค่ะ แต่มันคือแผนล้วนๆค่ะ และวันนี้นะคะเจินจะมาแชร์เทคนิคยิงแอดปี 2025 นะคะ ให้คุณยิงแอดเหมือนถูกหวยทุกวัน โดยไม่ต้องง้อเลขเด็ดค่ะ เพราะความแม่นไม่ต้องพึ่งดวงค่ะ เทคนิคแรกค่ะ ก่อนที่คุณจะยิงแอดนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าลูกค้าตัวจริงของคุณคือใครค่ะ ยุคนี้นะคะ เวลาคุณยิงแอดค่ะ คุณจะต้องทำตัวให้เหมือนหมอดูแม่นๆค่ะ ต้องชัดและก็ต้องเป๊ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณขายอาหารคลีนนะคะ แอดของคุณนะคะ ก็ไม่ควรไปโดนสายหมูกระทะค่ะ แบบนี้นะคะมันก็เหมือนกับการซื้อหวยผิดงวดนะคะ ยิงยังไงก็ไม่เข้าเป้าสักทีค่ะ ให้คุณนะคะ ระบุไปเลยแบบชัดๆค่ะ อย่างเช่นนะคะ เป็นผู้หญิงวัยทำงานนะคะ อายุ 28-40 ปีนะคะ ที่เพิ่งคลอดลูกค่ะ รู้สึกนะคะอ้วนแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ รับรองค่ะว่าเข้าเป้าชัวร์ค่ะ เทคนิคที่ 2 ค่ะครีเอทีฟของคุณนะคะ ก็ต้องกระแทกตาภายใน 3 วิแรกค่ะ ยุคนี้นะคะ คนไถฟีดไวมากค่ะ ถ้าครีเอทีฟของคุณนะคะ ไม่เข้าตาค่ะ รับรองคือจบแน่ เพราะฉะนั้นนะคะ แทนที่จะบอกว่าลดสิวภายใน 7 วันนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นหน้าใสจนแฟนทักว่าแอบไปมีกิ๊กมาหรือเปล่าค่ะครีเอทีฟแบบนี้นะคะจะช่วยให้คนหยุดดูนะคะ เพราะคนนะคะจะรู้สึกว่าอยากเมาแล้วก็อยากเผือกค่ะ ถ้าอยากยิงแอดให้ดีนะคะครีเอทีฟของคุณค่ะ ต้องกระแทกตาแล้วก็ต้องสื่อถึงอารมณ์นะคะ รับรองค่ะ แอดของคุณพุ่งปรี๊ดค่ะ เทคนิคที่ 3 ค่ะ วางแผนยิงแอดนะคะ แบบ 3 สเต็ปขั้นเทพค่ะ อารมณ์แบบคนใบ้หวยแม่นๆ ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ หยุดสักทีนะคะกับการยิงแอดแบบ hard sell ตั้งแต่แรกเจอนะคะ เพราะว่ามันแรงเกินไปค่ะ เพราะว่าลูกค้านะคะเขายังไม่รู้จักคุณเลยค่ะ วันนี้นะคะถ้าคุณอยากได้ใจลูกค้าค่ะ แนะนำให้คุณทำตามสูตรนี้ได้เลยค่ะ นั่นก็คือ Cold Warm Hot นะคะ Cold นะคะทำให้คนรู้จักค่ะ Warm นะคะ เก็บคนที่เคยสนใจค่ะ ส่วน Hot นะคะ ปิดการขายแบบคนรู้ใจค่ะ ส่วนเทคนิคที่ 4 นะคะ คุณจำเป็นต้องใช้ Data แล้วก็ Insight นะคะ เพื่อปรับแผนและก็แคมเปญให้แม่นยำมากขึ้นค่ะ ว่าแต่นะคะ เวลาที่คุณยิงแอดไปแล้วนะคะ คุณเคยวัดผลบ้างหรือเปล่านะคะ เคยดูไหมคะว่าโพสต์ตัวไหนนะคะ work หรือไม่ work ค่ะ หลายคนนะคะยิงแอดไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่เคยวัดผลเลยนะคะ ก็เลยยังไม่รู้ค่ะว่าแอดตัวนี้นะคะ ควรจะยิงต่อหรือพอแค่นี้แบบนี้นะคะ จนเรียกว่าคุณเผาเงินโดยไม่รู้ตัวค่ะ Data นะคะก็เปรียบเสมือนกับเข็มทิศค่ะทำให้คุณนะคะ รู้ตัวเลขค่ะ รู้พฤติกรรมค่ะทำให้นะคะคุณปรับแคมเปญได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะยิงแอดให้ปังทุกวันนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ดวงค่ะ แค่คุณมีนะคะ Data แม่นๆ แผนเลิศๆนะคะ แล้วก็ความเข้าใจลูกค้าแบบทะลุปรุโปร่งค่ะ เท่านี้เลยค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่านะคะ ยอดขายดีไม่ใช่เรื่องฟลุกอีกต่อไปค่ะ ยิงแอดเข้าเป้านะคะ เท่ากับถูกหวยทุกวันค่ะ และถ้าใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ถูกหวยแล้วก็รวยๆๆค่ะ